รายการนี้เป็นรวมงานสแตนเลสนะฮะ มีทั้งหมดมา เจ็ด ชิ้น เจ็ด รายการนะครับ เดี๋ยวเริ่มรายการแรกนะครับ ตรงนี้ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ถังพักนะครับ ตัวนี้เป็นถังสองชั้นนะฮะ นี่ฮะ รู รูตรงนี้บริเวณนี้น้ำร้อนนะฮะ เข้าไปได้นะฮะ แล้วก็จะเลี้ยง ความร้อนนะครับ กับวัตถุดิบตรงนี้นะฮะ ที่อยู่ด้านในนะฮะ มี สาม ชิ้นนะครับ อันนี้ หนึ่ง ชุดแรกนะฮะ นี่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ร้อยเซนติเมตรนะฮะ มาที่รายการที่สองตัวนี้เป็นถังสองชั้นเช่นเดียวกันนะครับ นี่ความจุขนาด ห้าสิบ ลิตรนะฮะ ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ มีตู้ไฟด้านหน้านะครับ แต่ว่าข้างในไม่มีอุปกรณ์แล้วนะฮะ มาที่รายการที่สาม เครื่องลำเลียงฝานะครับ สกรู conveyor นะครับ สกรูลำเลียงเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะฮะ นี่ครับ ด้านในเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า มาที่รายการที่สี่ครับ ด้านนี้เลยนะฮะ ถังกวนผสมนะครับ เป็นรูปทรงกรวยนะฮะ ความจุผมประมาณประมาณร้อย ร้อยลิตรนะครับ นี่ฮะ ใบพัดด้านในนะครับ ด้านบนก็จะเป็นอันนี้ชุดสายพานนะครับ พร้อมกับเกียร์ขับเคลื่อนนะครับ อ่า นี่ตู้ control เขานะฮะ นี่อุปกรณ์มีมาครบนะฮะ อ่า นะครับ แล้วก็ อ่ารายการ ที่ห้านะครับ ก็คือตัวนี้ ถังกวนผสมนะครับ ตัวนี้เป็นถังชั้นเดียวสแตนเลสทั้งตัวนะฮะใบพัดด้านในนะครับ ข้างบนเป็นมอเตอร์อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ราวๆสองร้อยลิตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็รายการที่หกนะครับ อันนี้ก็คือ ตะแกรงร่อนเขย่านะครับ ข้างบนจะเป็นลักษณะเป็น layer สามชั้นบนหลังคานี้นะฮะ ด้านล่างก็ มีมอเตอร์เขย่าสองตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ งานสวยพรีเมียมครับตัวนี้สวยมากนะฮะ แล้วก็นี่ฮะรายการสุดท้ายนะครับ เป็น ลักษณะการทำงานก็คือ อ่าตัวสั่นเขย่าเหมือนกันนะครับ อันนี้บริเวณด้านในผมเปิดเปลือกนอกให้ดูนะฮะ ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ สแตนเลสนะฮะ เป็นลักษณะเป็นชั้นๆหมุนวนลงมานะครับ มอเตอร์เขย่าสองตัวอยู่ขนาบข้างนี่นะฮะ ตัวใหญ่เลยนะฮะ มอเตอร์เขย่านะฮะ ตัวนี้แบรนด์จากเกาหลีนะครับ แดซุงนะฮะ นี่ฮะรายการทั้งหมด เจ็ด รายการนะครับ เป็นรวมงานสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ